สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าเยอะมากทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ทดลองทานนะคะ แม่ค้าต้องขอบอกว่าตัวนี้เน้นหนักในเรื่องจมูกโดยเฉพาะนะคะสำหรับท่านที่มีโพรงจมูกอักเสบเรื้อรังไซนัสภูมิแพ้ไอจามหอบหืดริดสีดวงจมูกนะคะ คันคายในจมูกภูมิแพ้ต่างๆนะคะ สามารถทานตัวนี้เลยวันละ 1-2 แคปซูลก่อนนอนนะคะ น้องๆ 5 ปีขึ้นไปทานวันละ 1 แคปซูลก่อนนอนถึง 15 ปีนะคะ ผู้ใหญ่อยากได้ผลเร็ว แนะนำทานวันละ 2 แคปซูลก่อนนอนแค่นั้นเลยนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับจมูกสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นเด็ดมาก ลูกค้าสั่งซื้อตอนนี้นะคะ 1 กระปุกจะอยู่ที่390 บาทนะคะ จากราคาขายราคาเต็มของเราคือ 590 บาทนะคะ ได้ส่วนลดทันทีต่อละกระปุก 200 บาทเห็นไหมคะ ส่วนผสมของเราเป็นส่วนผสมของสมุนไพร 9 ชนิดนะคะ ที่เน้นหนักในเรื่องโพรงจมูกนะคะ โปรโมชั่นก็เด็ดมากนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ 3 กระปุกวันนี้นะคะ จ่ายเพียง 1,000 บาท ตกกระปุกละ325 บาทนะคะ เพราะว่าเราแถมยาดมลมหายใจสดชื่นให้ลูกค้าทันทีด้วย 1 ขวดเป็นตัวนี้เป็นยาดมที่ช่วยเน้นหนักในเรื่องโพรงจมูกเหมือนกันนะคะ ยาดมตัวนี้มีสูตรที่ช่วยในเรื่องทำให้ลูกค้าหายใจสะดวกนะคะ จมูกก็จะไม่ตันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับคนที่มีน้ำมูกตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกเขียวข้นนะคะ ก็จะทำให้น้ำมูกไม่ไหลนะคะ ไม่ทำให้น้ำมูกเกิดขึ้นมาอีกได้ช่วยยับยั้งแบคทีเรียต่างๆ ในจมูกของเราได้นะคะสำหรับตัวที่เราแถมไปคือว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากนะคะสำหรับตัวยาดมสมุนไพรสูตร 9 ชนิดตัวนี้นะคะ โปรโมชั่น 3 กระปุก 1,000 บาท เรายังมีให้ลูกค้าอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เรายังมีให้ลูกค้าไว้แถมลูกค้าอีกเยอะแยะมากมายนะคะ สั่งซื้อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ ราคาเท่ากันทั้งบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น1 กระปุก 390 บาท และ 3 กระปุก 1,000 บาท แถมยาดม 1 ขวด คือเราแพ็คส่งกันรัวๆ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เราส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทุกรายการทุกกรณี คือเราฟรีค่าจัดส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ สั่งซื้อพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อใช้จัดส่งได้เลยค่ะ ทักตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ